สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ชาวธาตุดินก็ได้แก่ชาวราศีมังกรพฤษภกันย์นะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวธาตุดินนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวธาตุดินคนโสด คุณจะสามารถดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงเดือนมกราคมนะคะ ขอดูสัญญาณเขาคนนั้นหน่อยนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดชาวธาตุดินนะ ขอดูสัญญาณของเขาหน่อยนะคะ มาแล้ว ว้าว เป็นสัญญาณของสองเหรียญนะคะ คนคนนี้น่าจะมีวาทศิลป์ดีนะคะ พูดเก่งคุยเก่งนะ สัญญาณของเขาคนนี้น่าจะมีความเจ้าชู้เล็กๆนะคะ สัญญาณพลังงานคือเขาเนี่ยเมื่อเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เขาจะพยายามศึกษาดูใจกับคุณนะคะ ศึกษากันนะว่าเป็นยังไงบ้าง เขาคนนี้จะมีวาทศิลป์ดีมาก อาจจะปากหวานก็ได้นะ พลังงานสัญญาณของเขาเนี่ย เขาอาจจะพยายามทำให้คุณสบายใจเชื่อใจเขานะ เราก็มาดูกันต่อนะคะว่าพลังของคนคนนี้จะเป็นยังไง มาแล้ว ว้าวเลย สัญญาณสิบเหรียญนะคะ เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ก็เลยมีเหรียญเยอะเลยนะคะ สัญญาณที่จะเข้ามาเนี่ย เขาคนนั้นเนี่ยถึงขั้นเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีเลยนะคะ แล้วพอเข้ามาแล้ว แน่นอนว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบร่ำรวย มั่งคั่งมั่นคง สัญญาณขึ้นมาแบบนี้นะ เขาก็อาจจะไม่ได้ตกหลุมรักใครง่ายๆ อาจจะแบบว่ามีแบบเสน่ห์แพรวๆนิดนึงนะคะ หรือว่าเขาอาจจะขอศึกษาดูใจนานหน่อยนึงนะ ไม่ได้ปล่อยใจให้ใครง่ายๆนะคะ ดังนั้นพลังงานเขาคนนี้ก็เลยต้องมีการเปิดใจพูดคุยนะคะ เพื่อให้มั่นใจนั่นเอง สัญญาณเด็กถือเหรียญ โอ้โห เหรียญเยอะเลยนะ ชาวธาตุดิน คุณเจอคนที่ร่ำรวยจริงจังมากๆเลยนะคะ มั่นคงมาก เขาคนนี้มีสัญญาณของการเริ่มต้นความรักใหม่ด้วย สัญญาณสองเหรียญที่เขาสลับไปมาอยู่นี้นะคะ เขาจะหยิบหนึ่งเหรียญขึ้นมาแสดงว่าพอเจอกันกับคุณเนี่ย เขาจะเริ่มจริงจัง แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มแสดงถึงความจริงใจนะคะ จากตอนแรกอาจจะแบบ อาจจะโปรยเสน่ห์อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอคบคุยกันไปสักพักหนึ่ง ผู้อ่านเห็นว่าเขาจะเริ่มหยิบเหรียญขึ้นมาชัดเจนเหลือเหรียญเดียวนะคะ เจนแสดงเขาเริ่มที่จะต้องการสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ โอ้โห ออกมายืนยันว่าใช่เลยราชาถือดาบนะคะ เขาจะจริงจังมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเขามุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย คราวนี้เขาชัดเจนมากๆนะคะ จากตอนแรกที่อาจจะแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ อาจจะไม่ได้บอกว่าจะเจอคุณหรือว่ายังไม่ได้ให้ความชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย พอเขาเริ่มมั่นใจเนี่ยบอกเลยว่าเขาจะฟันธงเลยนะคะ แล้วก็จริงจังมากในการรอคอยในการพบเจอกันกับคุณนะคะ สัญญาณเนี่ยพอฟันธงแล้วเนี่ยใช่เลยนะ พลังงานเนี่ยแอบมีความใจร้อนนะคะ แอบมีความใจร้อนนิดนึงว่าคุณจะรู้สึกยังไง เขามั่นใจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากจะรู้ความรู้สึกของคุณนะคะ หลังจากที่คบคุยกันในความสัมพันธ์จนเขาแบบจริงจังแล้วอะ เริ่มจริงจังนะ ว้าวเลย ถือถ้วยมาหาเลยนะคะ เป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยคือคนที่จะนำความรักมาให้คุณ มีสัญญาณที่เขาอยากจะเดินทางมาพบเจอกัน หรือเขาอาจจะขอแต่งงานก็ได้ อาจจะขอความรัก ขอขยับเพิ่มสถานะความสัมพันธ์อะไรที่จริงจัง แสดงว่าความรักของเขาที่มีให้คุณเนี่ยจะถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะจริงจังกับคุณนะ ที่เขาอยากจะจริงจังกับคุณถึงขั้นที่พัฒนาในเรื่อง status สถานะ หรือว่าอยากจะแต่งงานครองคู่อะไรแบบนั้นเลยนะคะ ผู้อ่านขอเปิดขยายสัญญาณเขาคนนี้ต่อนะคะ พอรักใครแล้วเขาเหมือนจะแบบ in love มากๆนะคะ แล้วไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนี้ให้ทุกคนได้รู้ ถ้าเกิดไม่ได้คบกันจริงจังนะ สัญญาณคนคนนี้นะคะ มาแล้ว สี่เหรียญ เขาจะเตรียมความพร้อม หลังจากที่คบคุยกันกับคุณแล้ว เขาจะเริ่มเตรียมความพร้อมนะคะ เขาจะรอให้ทุกอย่างโอเค มีความเป็นไปได้ที่คนคนนี้อาจจะต้องจัดการอะไรหลายอย่างในชีวิตนะคะ เขาเลยต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง แล้วรอจังหวะเวลาว่าเมื่อไหร่จะโอเคจะพร้อมสำหรับตัวเองนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ โอ้โห เดวิล สัญญาณออกมาเลยว่ามันจะมีความท้าทายเข้ามาพิสูจน์รักพิสูจน์ใจคุณทั้งคู่นะคะ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่เขาคนนี้เขาก็ค่อนข้างกังวลนะคะ ว่าคุณจะมีใครไหม คุณจะซื่อสัตย์จริงใจกับเขาหรือเปล่า ผู้อ่านเห็นว่าจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาพิสูจน์รักพิสูจน์ใจคุณและเขานะคะ เพื่อความมั่นใจ เพิ่มความมั่นใจนั่นเองนะ โอ้โห สองถ้วยขึ้นมาเลย ออกมายืนยันว่าใช่เลยนะคะ สถานการณ์ความท้าทายที่เข้ามาจะทำให้คุณทั้งคู่รักกันมากขึ้น แล้วก็เริ่มมอบถ้วยความรักให้แก่กัน นั่นหมายถึงว่าจะเริ่มมีความมั่นคง แล้วก็มั่นใจเชื่อใจในความรักนะคะ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณของการได้พบเจอกันด้วยนะ คุณทั้งคู่จะได้พบเจอกัน แล้วก็น่าจะเริ่มคุยพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ สัญญาณสองถ้วยนี่คือเนื้อคู่ที่จะมาเจอกันลงเอยกันเลยนะ สัญญาณดีมากนะคะ โอ้โห ห้าถ้วย เขาคนนี้กลัว เป็นความรู้สึกที่ซ่อนในหัวใจเขา เขากลัวความรักที่จะล้มไปเหมือนในอดีตนะคะ คนคนนี้น่าจะเคยเจออดีตมาก่อนนะคะ ที่อาจจะผิดหวังในเรื่องราวความรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขากลัวมากๆนะ แต่ผู้อ่านเห็นถ้วยความหวังในชีวิตเขาอยู่นะคะ แสดงว่าเขายังมีความหวังในชีวิตนะคะ ว่าเมื่อเขาเจอกันกับคุณแล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาต่อได้นะคะ แล้วสามารถที่จะครองคู่ครองรักกันต่อไปได้นะ มาแล้ว ว้าว แปดถ้วย สัญญาณออกมาบอกเลยว่าคนคนนี้จะเดินออกจากอดีตที่มันไม่ work นะคะ คนคนนี้จะ move on ไปข้างหน้าด้วยพลังความรักที่เขากับคุณมีให้กันนะ ผู้อ่านขอเปิดขยายสัญญาณอีกครั้งนะคะ โอ้โห The Emperor เขาต้องอาศัยความมั่นใจมั่นคงในความรัก คนคนนี้ต้องการความมั่นใจและมั่นคงในความรักมากๆนะคะ เหมือนเขาต้องมั่นใจและเชื่อใจคุณได้อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้คือพอรักใครแล้วเขาก็จริงจังกับคนคนเดียวอะนะ ดังนั้นเขาก็เลยต้องการความมั่นใจจากคุณด้วยนะคะ เมื่อคบกันอยู่ในความสัมพันธ์ เขาต้องการอะไรที่ชัดเจน คือความรู้สึกคุณต้องชัดเจนว่าคุณรักเขา คุณอยากมีเขาในชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้สำคัญมากสำหรับคนคนนี้นะคะ คือต้องแสดงออกให้เขามั่นใจว่าคุณก็รักเขานะ แล้วก็มั่นคงในความรักนะคะ แล้วเขาคนนี้จะสู้เพื่อรัก The Emperor คือทำทุกอย่างเพื่อความรักได้นะคะ เป็นคนที่จะลงมือทำทุกอย่างเพื่อความรักได้ เพียงแค่ขอความมั่นใจนะ ว้าวเลยนะ เป็นเพราะว่าเขาเคยมีอดีตมาก่อนนะคะ ดังนั้นการที่เขาจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ การมีความรักครั้งใหม่กับคุณเลยต้องทำให้เขาต้องแบบว่ากังวลในหลายขั้นตอนนะคะ เอ่อ สัญญาณของชาวธาตุดินคนโสดนะคะ ถ้าคุณมีใจให้เขานะ หัวใจรักของคุณนะคะ คุณอยากจะมอบให้คนคนนี้ก็เพิ่มความมั่นใจนะคะ แสดงออกถึงความรักนั่นเองนะ ว้าวมาก พลังงานลึกซึ้งมากนะคะ ทีนี้เรามาดูสัญญาณกันต่อนะคะ ผู้อ่านอยากขอดูสัญญาณของเขาคนนั้นที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ของแต่ละราศีเป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มที่ชาวราศีมังกรก่อนนะ ขอสัญญาณเขาคนนั้นที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดชาวราศีมังกรนะคะ มาแล้ว Spirit has your back ว้าว สัญญาณคือสวมมงกุฎมาเลยนะคะ นี่คือ Royal Heart นะคะ เป็นคู่แท้ของคุณ เขากับคุณเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ Spirit จิตวิญญาณนี้จะมีแรงดึงดูดกัน นั่นคือสัญญาณของคู่ที่จะดึงดูดให้มาพบเจอกันและมาลงเอยกันนะคะ ยังไงก็ตาม คุณกับเขาเนี่ยก็ต้องได้มาครองคู่กัน เป็นพลังงานของคู่ที่มีความซื่อสัตย์ เป็นพลังงานของคู่ที่น่าจะมีพันธสัญญาหรือว่ามีจิตที่ผูกพันกันนะคะ ยังไงก็ตามคุณกับเขาก็จะมาลงเอยกันด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์จริงใจจงรักภักดีรักเดียวใจเดียวอะไรแบบนี้นะคะ Royal Heart นะ สัญญาณเขาคนนี้จริงจังมากนะคะ ในการที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ว้าวมากเลย ชาวราศีมังกร คราวนี้ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานเขาคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดชาวราศีพฤษภนะ ขอดูสัญญาณเขาคนนั้นที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ชาวราศีพฤษภคนโสด มาแล้ว The Miracle are Endless ว้าว เขาคนนี้คือคนที่จะนำปาฏิหาริย์รักมาให้คุณ จะทำให้คุณรู้สึกถึงสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ แล้วสัญญาณนะคะ เป็นสัญญาณของ Cloud Spirit นะ คุณได้เจอคู่แท้ของคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภ เป็นคู่แท้ที่จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ผูกพันกันมาก และสิ่งนี้คือ Miracle เลยนะคะ เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ เมื่อคุณได้เจอเขาคนนี้ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ช่วงเวลาอันสำคัญระหว่างคุณสองคนนะคะ สัญญาณว้าวมากเลย คราวนี้มาดูกันต่อนะคะ ขอดูสัญญาณพลังงานเขาคนนั้น ที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดชาวราศีกันย์นะคะ ขอสัญญาณเขาคนนั้นนะคะ มาแล้ว Open to infinite possibilities ว้าว พลังงานนี้เป็นพลังที่เปิดไปสู่ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด พลังงานนี้เนี่ยจะเปิดสว่างให้คุณนะคะ เป็นพลังงานความสำเร็จที่มีความเป็นไปได้แบบไร้ขีดจำกัดนะคะ พลังงานนี้บอกเลยว่าเขาคนนี้เมื่อมาเจอคุณแล้ว นั่นคือพลังงานสัญญาณของชีวิตที่เหนือความคาดหมายนะคะ ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดนะ เป็นแบบ infinity เลยนะคะ สัญญาณนี้คือเป็นรักที่อมตะ เป็นชีวิตคู่ที่จะอยู่กันแบบอมตะนิรันดร์กาลเลยนะคะ อยู่ด้วยกันตลอดชั่วชีวิตนะคะ คุณจะเจอคู่แท้ของคุณนะ พลังงานดีมากเลย พลังงานความสัมพันธ์ก็ดีมากๆนะคะ สัญญาณของทั้งสามราศีนะคะ สวยมากเลย คราวนี้ผู้อ่านขอสัญญาณจาก Earth Magic Oracle นะ ขอดูพลังงานความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาตัวคุณและความสัมพันธ์นะ เป็นยังไงบ้าง ขอเริ่มจากตัวเขาก่อนนะคะ คนคนนั้นนะคะ คู่ของชาวธาตุดินคนโสดนะ ตัวเขาคนนั้นนะคะ มีพลังงานอะไรบ้างในความสัมพันธ์ยังไงบ้าง โอ้โห Crown Shape Shifting บอกเลยว่าเขาคนนี้นะคะ หลังจากที่พบกับคุณในความสัมพันธ์แล้วชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลง เขาจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ สัญญาณออกมาใช่เลย สัญญาณสอดคล้องกับพลังของเขาเลยนะคะ เขาจะมีการปรับเปลี่ยนทุกอย่าง ปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ ทิศทางใหม่ มีสัญญาณของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าสัญญาณเขาคนนี้คือต้องมีการเดินทางนะ อาจจะเดินทางไปไปมามาหรือเดินทางท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ได้นะคะ กับคุณนะคะ พลังงานดีมาก คราวนี้เรามาดูสัญญาณของตัวคุณนะคะ คนโสดชาวธาตุดิน ขอดูสัญญาณของตัวคุณในความสัมพันธ์เป็นยังไง มาแล้ว โอ้โห activation นะคะ วิน คุณจะต้องมีสิ่งปลุกใจ มีแรงบันดาลใจนะคะ มีอะไรบางอย่างเข้ามากระตุ้นและปลุกคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นสัญญาณของสถานการณ์ เป็นสัญญาณของอะไรบางอย่างนะคะ ที่เข้ามาปลุกให้คุณเปิดรับความรักครั้งนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นสัญญาณที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้วนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึ่งใช่เลย เพราะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยต้องการพลังงานความรักของคุณนะคะ ต้องการการแสดงออกจากคุณ ต้องการให้ชาวธาตุดินคนโสดตอบรับ หรือว่าแสดงออกถึงความมั่นใจมั่นคงในความรักนะ สัญญาณสอดคล้องกับพลังงานที่ออกมาก่อนหน้านี้เลยนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณความสัมพันธ์นะคะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าหากว่าคนโสดชาวธาตุดินคุณโอเคกับคนคนนี้นะคะ สัญญาณจะเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว โอ้โห purification สัญญาณคือสายฝนอันชื่นฉ่ำเย็นใจนะคะ จะเข้ามาชะล้างนะคะ purify ก็คือว่าชะล้างให้ทุกอย่างสะอาดหมดจดสวยงามนะคะ นั่นหมายถึงว่าถ้าหากมีเรื่องราวอะไรที่มืดมนก่อนหน้านี้บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเหมือนสายฝนที่เข้ามาชะล้างเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น พลังงานจะสวยงามมากขึ้นนะคะ ลงเอยอย่างสวยงามนะ เมื่อความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์นี้ปรากฏนะคะ จะสามารถเคลียร์ทุกเรื่องราวในอดีตออกไปได้หมดเลยนะคะ ใสกระจ่างเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานความสัมพันธ์ที่จะดำเนินต่อไปของคู่นี้นะคะ จะเป็นยังไงนะ มาแล้ว โอ้โห Completion Full Moon จะหวานมากนะคะ บอกเลยความรักครั้งนี้คือจะรู้สึกเต็มในหัวใจนะคะ คุณทั้งคู่จะหวานกันมาก จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การมั่นหมายแต่งงานนะคะ การฮันนีมูนอย่างนี้ก็ได้นะคะ Full Moon ขึ้นมาเนี่ย เป็นพลังของความหวานในชีวิตรักชีวิตคู่นะคะ เป็นพลังความหวานในชีวิตรักชีวิตคู่และความรักที่รู้สึกเต็มในหัวใจนะคะ อิ่มใจเต็มใจอย่างนั้นเลยนะ พลังงานสวยงามมาก ผู้อ่านขอถามจักระว่ายังมีอะไรไหมที่ยังปิดกั้นปิดบล็อกคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ที่ทำให้คุณยังไม่เจอกันกับเขาคนนี้นะคะ หรือว่าการคุยคบกันอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ มีอะไรที่ยังทำให้ไม่ราบรื่นไม่ลงตัวบ้างนะคะ ขอสัญญาณจากจักระนะ มีอะไรบ้างนะคะที่ยังปิดกั้นปิดบล็อกมาแล้ว โอ้โห สัญญาณนี้นะคะ เป็นสัญญาณของความกลัวนะ ความกลัวถึงความเสียใจในอดีต ความกลัวว่าอดีตจะเกิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัญญาณนี้คือสัญญาณของความกลัวความไม่มั่นใจนะ เลยอาจจะทำให้คนโสดชาวธาตุดินนะคะ ยังไม่กล้าที่จะเปิดรับความรักครั้งนี้เข้ามาก็เป็นไปได้ หรืออาจจะยังมีภาพในอดีตที่ยังแบบอยู่ในหัวใจอ่ะ มีพลังเหมือนเขาคนนี้เลยนะคะ เป็นพลังของภาพในอดีตที่ยังอยู่ในใจ เลยทำให้กลัวในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ ผู้อ่านเห็นว่าสิ่งนี้นะคะ ต้องอาศัยความกล้าและความมั่นใจนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจักระจะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดชาวธาตุดินบ้างนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือมีอะไรที่จะสามารถปลดบล็อกเหล่านี้ได้นะ มาแล้ว Soulmate ว้าว ออกมายืนยันนะคะ ออกมายืนยันชัดเจน คุณกับเขาเป็นคู่กันนะ เป็นคู่ Soulmate นะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ ยังไงก็ตาม คู่ Soulmate นี้ก็จะมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะ คุณทั้งคู่เป็นคู่กัน Discovery ว้าว คุณจะค้นพบความรู้สึกในหัวใจ คุณจะค้นพบความรัก และนี่คือสิ่งที่โชคชะตากำหนดนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกเลยว่าโชคชะตาได้กำหนดให้คุณกับเขาได้มาเจอกันแล้ว และเป็นคู่โซเมทกัน ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอดีตจะเกิดซ้ำนะ นั่นคือบทเรียนที่คุณจะได้เรียนรู้ สิ่งที่จะทำให้คุณมั่นใจก็คือจักระออกมาบอกว่า เขาคือคู่แท้ของคุณยังไงก็ตาม คุณจะค้นพบคนที่ใช่รักที่ใช่นะคะ คู่ของคุณนะ พลังงานสวยมากเลย ขออีกใบนะคะ มาแล้ว Despondent ออกมาบอกเลยว่าให้คลายความกังวลออกไปนะคะ สิ่งที่คุณกังวลเนี่ย เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นนะคะ หรือคุณไม่กล้าที่จะเริ่มความสัมพันธ์นะ อะไรที่มันจริงจังแบบนี้นะคะ สัญญาณจักระออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณกังวลเนี่ย อยากให้คุณปลดปล่อยไปแล้วคุณจะมีความกล้ามากขึ้นนะคะ พอคุณไม่กังวลหรือว่าพอคุณรู้สึกมั่นใจเชื่อใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ ความกังวลก็จะคลี่คลายไปแล้วคุณจะมั่นใจมากขึ้นนะ จักระบอกเลยว่าขอให้มั่นใจว่าเขาคนนี้คือคู่ของคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาแล้วก็มีสัญญาณของความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นคู่ที่จะส่งเสริมกันดีงามมากๆนะคะ ว้าวเลย คราวนี้ผู้อ่านขอข้อความจาก Lovers Oracle ให้กับคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ขอสัญญาณข้อความจาก Lovers Oracle ให้คุณนะหนึ่งใบ ขึ้นมาว่า Balance นะ เป็นสัญญาณของการปรับสมดุลนะคะ ความรักไม่จำเป็นว่าเราทั้งคู่จะต้องเห็นด้วยเหมือนกันตลอดเวลานะคะ ขอให้ยอมรับความต่าง ความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมที่สุดก็คือว่าต่างฝ่ายต่างก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน ยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ และที่สำคัญพร้อมที่จะก้าวข้ามความท้าทายไปด้วยกัน อยากให้คุณปรับสมดุลของความคิดและอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ สัญญาณของการปรับสมดุลก็คือเป็นการเพิ่มความมั่นใจนะคะ เมื่อคุณได้เรียนรู้นะ มันมีทัศนคติอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันได้ อยากให้คุณเปิดใจยอมรับ แล้วก็จับมือกันก้าวข้ามทุกความท้าทายที่เข้ามานะคะ ขออีกใบมาแล้ว Romance ว้าวเลย Cupid's Arrow Strike บอกเลยว่าเมื่อคุณเจอกันกับเขานะคะ คู่นี้หวานเบอร์แรงมากๆนะคะ จะโรแมนติกมาก จะหวานมากนะ แล้วเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเหมือนได้เจอคู่แท้ของคุณเนี่ย เป็นคู่ที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความรักที่เต็มมากๆนะคะ ไม่รู้สึกขาด ไม่รู้สึกพร่องอีกต่อไปนะ พลังงานความรักจะอบอุ่นและสวยงามมากนะคะ โรแมนต์ด้วยนะ โอ้โห โรแมนติก หวานแหววมากนะคะ พลังความรักลุกโชนประมาณนี้เลย สัญญาณพลังงานสวยงามนะ คนโสดชาวธาตุดิน ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในชีวิตด้วยนะ รักษาสุขภาพด้วยปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ